ร่วมทำมาหากินโดยสบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว
สุดยอดเลยพี่เปิ้ลสุดยอดเดี๋ยวเราเปิดรายการกันก่อนไหมคะ
ค่ะ
มาพี่ไอเชิญค่ะ
ไฟอย่าเพิ่ง
ดี
นี่
โอ้โห
แหมนี่คือเสน่ห์เนอะ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมค่ะขอสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะพวกเราแปลกตาไปสักเล็กน้อยแต่ไม่ผิดรายการแน่นอนเพราะนี่คือรายการ
ค่ะ ผู้หญิงทำมาหากิน
ทำมาหากินภาคธรรมดานะคะไม่มีพิเศษอะไรนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วออกด้านนอกอย่างนี้เอ๊ะ
อันนี้เป็นกะเพรายิปซีคุณผู้ชมค่ะเราออกมาข้างนอกเนื่องจากว่ามีไฟฟู่แบบนี้
ก็ต้องด้านนอก ไฟขนาดนี้
และอีกอย่างหนึ่งโควิดก็ทำให้เราออกมาแบบสูดอากาศข้างนอกนิดนึง
ใช่แต่ต้องบอก
วันนี้ข้างนอกอากาศดีมาก
ว่าอาหารก็ดีมากด้วยและถูกมากด้วย25 บาทเอง
เชิญเขาลงมาไหมอ่ะ
ดีเลยค่ะขอต้อนรับกะเพรายิปซีพี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ล
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
นั่งนี่เลย
จ้ะ สบายสบาย
เปิ้ล 25 บาทของเรามีความพิเศษยังไงกะเพราเนี่ยถามหน่อย
มึก
ความพิเศษของกะเพราผมก็คือหนึ่ง พริกแห้งผมใช้พริกแห้งผัดครับพริกแห้งจะหอมกว่า
แล้วมันจะหอม
ใช่ครับ
เวลามันคั่วใช่ไหมพี่
กว่าแล้วมัน
ใช่ครับเอามาคั่วเอง
แล้ว25 บาทมันกำไรเหรอ
ถามว่ากำไรไหมกำไรครับแต่มันได้น้อยแล้วผมมาขายช่วงโควิดผมเคยเจอแท็กซี่เขาจอดเขาซื้อผัดกะเพราผมแต่เขาไม่เอาเนื้อเขาเอาแต่ใบกะเพราผมก็ถามพี่ทำไมไม่เอาเนื้อ วันนี้ผมยังวิ่งไม่ได้สักบาทเลย
โอ้ตายแล้ว
นะครับมันก็เลยมีที่มาว่าเฮ้ยแบ่งปันกันดีกว่า
เหมือนกึ่งช่วยสังคมด้วยเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วบางทีขาย20 บาทนะคุณแม่
20 บาทนี่สำหรับพวก messenger
พวก messenger วินมอไซค์คนขับแท็กซี่หรือว่าใช้งานอะไรพวกนี้ครับผม
พี่เปิ้ลขาย20ได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็จานแบบนี้เลยแล้วเติมข้าวได้ด้วย
ก็เติมได้ครับได้ไหม
อุ้ย
เวลาถ้าเกิดพี่ๆเหล่านั้นเนี่ยที่มีอาชีพ messenger หรือขับแท็กซี่เอาเฉพาะข้าวเปล่ามาแล้วมาขอซื้อเฉพาะกะเพราก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เนาะเพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากรบกวนเรื่องข้าวไงห่อมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมได้ครับ
กะเพราแบบว่าผัด
แล้วสำหรับกะเพรายิปซีมันเริ่มต้นมาได้ยังไงพี่เปิ้ลจ๋า
มันเริ่มต้นมาจากคือหนึ่งต้องขอบคุณเพื่อนผมครับก็คือเรามานั่งคุยกันตรงที่มีโควิดแล้วเพื่อนผมก็มีรถนิสสันคันหนึ่ง
คันนี้ป่ะ
เขาใช่ครับแล้วเพื่อนผมก็บอกเฮ้ยมึงเคยเป็นเชฟมาเนี่ย ผมว่าเออเนี่ยข้าก็อยากทำอาหารเอารถมาทำกันไหม
ค่ะ
ความเห็นเราตรงกันเราคุยกันแล้วเราก็ลงมือทำตัดเหล็กออกเหล็กคิดว่าจะทำยังไงดีให้มันออกแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ หมายถึงทั้งหมดเนี้ยช่วยกันออกแบบ
ทั้งหมด
เป็นเพลงหนีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ตัดเอง
ตัดเองทำเองฮะใช่ฮะ
เขียนเอง แล้วก็ทำเป็นเหล็กขึ้นมาเอาสังกะสีมาหุ้ม
ใช่ครับผม
แล้วเท่อะขึ้นมา
เพราะ ใช่ฮะเพราะเพื่อนผมเขาก็ถนัดทางด้านตัดทั้งออกเหล็กเราก็มีดีไซน์เราก็รวมกันเราก็ช่วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ
เพื่อนเห็นด้วย
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นพี่เปิ้ลคำว่าเป็นเชฟมาก่อนเป็นเชฟที่ไหนคะ
ผมไม่สามารถใช้คำว่าเชฟดีกว่าครับผมใช้ คำว่าผู้ช่วยกุ๊กดีกว่าครับ
อืม
ไม่ใช่กู
ใช่ฮะหลายที่ฮะ ผมก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยครับแต่ละที่แต่ละที่
อืม
พอเรื่องมันมาจากคือผมก็ไม่ได้เคยทำงานด้านนี้มาก่อนแต่ผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วผมก็เลยถามตัวเองว่าอนาคตเราอยากทำงานอะไรก็ได้ให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเพราะที่ผมเคยทำอยู่มันก็เป็นงานกองถ่ายโฆษณาหนังละคร
อ้าวคนในวงการ
ใช่อะไรเงี้ยครับงานบูธอีเวนต์
ค่ะ
จนเป็นไทรอยด์เป็นพิษผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าอยากหาอาชีพอะไรที่มันดูแล้วมันเป็นศิลปะ
เออ
ลูกค้าเข้ามาเรา take care เขาเอาความสุขกลับไป
อ่า
นึกอยู่สักพักหนึ่งก็คืออาหารตอบโจทย์
อืม
อ๋อ
แล้วเราโดยปกติเป็นคนชอบทำอาหารไหมพี่เปิ้ล
ครับ ถามว่าชอบไหมชอบนิดนึงมีส่วนต้องขอบคุณคุณยายเพราะตอนเด็กๆเขาจะมีเวรให้เด็กต้องอยู่ช่วยนะ
อ่าฮะ
อะไรเงี้ยเด็กๆก็อยากไปเล่น
คุณยายเป็นแม่ครัวเหรอ
ทำกับข้าวเลี้ยงที่บ้านครับหลานๆเยอะอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นบอกว่าเคยไปสมัครเป็นกุ๊กแล้วเขาไล่เหรอพี่
ก็เลย ก็คือเป็นธรรมดาเปิดใน
อ่า
เว็บเขาก็สมัครว่าไม่ต้องเป็นมีประสบการณ์ก็ได้เราได้แบบนั้นเราก็ใจชื้นเพราะเราไม่มีประสบการณ์
อ่า
เราก็ไป
พอไปแล้วเขาว่ายังไง
4 วันก็ยื่นซองขาว
ทำไมอ่ะ
ก็เราไม่สามารถทำได้อย่างที่เขาต้องการ
คงจะไปเกะกะนะ
อ๋อไป test แล้วไปลองแล้ว
จับโน่นจับนี่ผิดทรงผิดทรงถูก
เพราะผมไปครั้งแรกมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการทอดไข่ที่บ้านกับไปทอดหน้างานลูกค้ารอเป็นร้อยมันความรู้สึกต่างกัน
มันบีบคั้นนะมันเร่งมันอะไรทุกอ่
ใช
แต่ก็ยังไปสมัครที่ใหม่เหรอพี่เขาไล่ออกแล้วอ่ะ
ย่างเนาะ
ก็วันนั้นฮะนั่งรถกลับมาหอพัก
เออ
ก็หนีจากที่บ้านมาเนี่ยฮะ
อ่า
เพื่อที่จะมาทำอาหารเนี่ยก็หนีออกมาเลย ที่บ้านเขาเปิดร้านกาแฟให้
อ่า
แต่ด้วยคือเราอยากจะหาประสบการณ์มาทางอาหาร
อยากมา
อืม
เพราะเราคิดว่าถ้าเราไม่ได้ทำมันนะเราคิดเราไม่ได้ทำมึงอ่ะ
ทางอาหาร
เราจะเสียใจตาย
อืม
ใช่เราเสียใจทีหลังเพราะเราเคยเสียใจหลายเรื่อง
เลยอ่ะ
กับที่เราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเราขอโฟกัสตรงนี้ให้มันเต็มที่เลยแล้วกัน
อืม อืม
แล้วนอกจากผัดกะเพรามีเมนูอะไรบ้างครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มา
ก็
ไปพี่เปิ้
ดูค่ะพี่
จะมี
ลมาดูกันไป
สุขามาดูอันนี้
ได้ครับเชิญ
ผัดเย็นสบาย
เป็นสปาเกตตี้ขี้เมา
ใช่ครับผมสปาเกตตี้
จานนี้เท่าไหร่
จานนี้ราคาปกติ30 35
อืม
พิเศษ35ครับผม
โอ้
อืม
แต่ถ้าเป็นทะเลคั่วไก่ก็ราคาเดียวกับ
นี่คั่วไก่
น่ากิน
สปาเกตตี้
ไม่
มาก
ครับผม
ให้ชิมด้วยนะเขาบอกว่าผมทำแค่ให้ถ่ายแต่ถ้าจะกินเดี๋ยวผมผัด
อืม อืม
เดี๋ยวทำให้
ให้ใหม่
ต้องร้อนๆ
ใหม่
น่ารักมากเลยอันนู้นข้าวผัดค่ะ
ร้อน
ใช่ครับผม
ข้าวผัดอันนั้นจานนั้นเท่าไหร่จ๊ะพี่เปิ้ล
30 บาทเท่ากันหมดฮะ
โอ
อืม
ๆอื้
พี่เปิ้ล
อันนี้
ม
น่ารักที่สุด
25
ก็เป็นพวกผัดกะเพราเนื้อกะเพราหมูอะไรเงี้ยก็จะเป็นร้านไป25
เลยอ่ะ
บาท25 บาทไข่ดาว5 บาทอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่ะหลังจากที่ย้อนกลับไปที่เราไปเป็นเชฟโดน
โดนสองขาว
อืม
เชิญออก4วัน
ครับ
อืม
เราไปที่ไหนต่อ
นั่งรถเมล์กลับมาฮะเพราะผมภาวนาในใจว่า ผมตั้งใจที่อยากมาเป็นอะไรเงี้ยมีที่ไหนบ้างรับ
อืม
แล้วก็ลืมตามาเห็นฟู้ดแลนด์ติดป้ายแบนเนอร์ไว้ว่ารับสมัครผู้ช่วยกุ๊ก
เพราะว่าฟู้ดแลนด์เขาจะมีการปรุงอาหาร
อืม ใช่
ใช่ครับ
คนเข้าคนออกอยู่แล้วอ่ะ
ครัวเปิดด้วยนะคุณแม่
ใช่ใช่
โอ้
เออ
ก็แล้วแน่ผมก็กระโดดลงป้ายหน้าเลย
เออ
โหนปุ๊บกระโดดปุ๊บ
สมัครเลย
ยังไม่สมัครเพราะนั้นไม่ได้มีเอกสารมาเ
อืม
อ่า
พิ่งโดนซองขาวมาเขาไม่
มึงโดนสองขาวมา
ก็มาส่งขาในยื่นให้เขาอ่ะ
เกรงใจอยู่ครับผม เสร็จปุ๊บขึ้นไปแล้วก็นั่งคุยกันคุยกันไปคุยไปชั่วโมงฝ่ายเขาก็ถามว่า ทำงานเบื้องหลังมาแล้วทำไมมาทำแบบนี้
สัมภาษณ์
เออ
มันเหนื่อยนะอะไรเงี้ยผมก็บอกก็รู้ว่าเหนื่อยก็ต้องลองดูครับ
เขาอยากรู้ อืม
ผมไม่มีงานอะไรที่มันไม่เหนื่อยฮะ
เออ
เขาบอกพรุ่งนี้มาสมัครแล้วกันผมก็มาสมัครเข้าไปวันแรกเขาก็มีกดดันนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่ทุกอย่างแต่ผมก็พร้อมที่จะรับสภาพแล้ว เพราะเราก็มาจากสายช่างเราก็น่ากดดันได้รับในสิ่งนี้อะไรเงี้ยครับเสร็จปอกกุ้งหั่นผักเขาก็ให้เรา
อ่า
ทำหมดเราทำ
หั่นทุกอย่างใช่ฮะตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันให้เรามาหั่นผักทำไมหั่นปอกกุ้งหั่นเนื้อหั่นหมูแต่ในที่สุดเราเข้าใจว่าของทุกอย่างไซส์แต่ละขนาดไม่เท่ากัน
อืม
วัตถุดิบพริกเพิกอะไรใส่อะไรตรงไหน
อ่า เนี่ยนั่นคือการเรียนรู้เหรอ
เหมือนโรงเรียนเลยนะพี่เปิ้ลอันนั้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่พี่เปิ้ลบอกว่าทำวันละหนึ่งเมนูอะเริ่มจากวันละหนึ่งเมนูคืออันไหน
ที่นี่ครับเพราะหนึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเรา
อ่า
อืม
เขาให้เราไปหุงข้าวแล้วหม้อข้าวมันอยู่ตรงหน้าเตาของหัวหน้าก็คือแม่ติ๋มผมก็สังเกตเขาวันละเมนูบ้างแล้วผมก็ไปจดเอา
อ่า
อืม
แรกๆก็จำ3-4เมนูจดแล้วมันลืมฮะ
เอาที่ละอย่างดีกว่า
ก็เอาวันละอย่างแล้วกันครับผมอะไรเงี้ยครับผมก็ดูช้อนที่เขาใช้ไปวัดไซส์ขนาดดูอ๋อช้อนชานะไซส์นี้
ฉลาด
ต้อง
โอ
อะไรประมาณเนี้ย
สังเกตเนาะคุณพ่อต้อง
้ยเป็นคน
กะเอา
จำเนาะ
ต้องช่างสังเกตมากเลยอ่ะอยู่นานไหมที่ฟู้ดแลนด์พี่เปิ้ลจ๋า
ใช่ครับ ฟู้ดแลนด์อยู่ประมาณ1 ปีครับพี่
แม่ติ๋มได้สอนอะไรมั่ง
หนึ่งปี
ทุกอย่างการผัดเสน่ห์ของการหอมร่อนกระทะการใช้ไฟการใส่เครื่องปรุง
อ่า อ่า
ต้องขอบคุณแม่ติ๋มนะ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไต่เต้านะคุณ
ใช่ครับ
ไม่แล้ว
แม่
ใช่
เออแล้ว
จนเป็นหัวหน้าเชฟเลยเหรอฮะ
กระโดดมาเป็นเชฟได้ยังไง
ผมก็มาอยู่ในวงการเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาจะมีตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ไปทำที่โรงแรม
มันต้องค่อยๆไต่ไปตั้งแต่หั่นตั้งแต่เตรียม
ใช่ครับมาเสร็จปุ๊บ
พอเต็มปั๊บฆ่าพี่ติ๋มเลย
อ๋อแม่ครับผมก็เลยบอกแม่เขาว่าเนี่ยผมขอย้ายไปทำที่อื่นได้ไหมถามทำไมผมอยากไปเปิดหูเปิดตาผมอยากจะเรียนรู้ว่าโลกของอาหารน่ะมันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วแต่ละที่มันเหมือนคราวนี้ไปโรงแรมดูแล้วผมก็ใจเต้นนะไปสมัครตำแหน่งที่ต่ำสุดเลยฮะ
อืม
เราก็ลองกระโดดไปอีก2ตำแหน่งดู สุดท้ายก็ให้ test อาหารเมนูที่เขาให้ test ก็คือแกงเขียวหวานกับข้าวผัด
เป็นไงคะ
ตอนนั้นก็ เชฟเขาได้ชิมเสร็จก็ผ่าน
เออ
ใช่ครับที่ผ่านเพราะไม่ได้อะไรคนไม่มีครับคนไม่มีครับ คน
ได้เป็นเชฟเลย
ใช่ครับก็ได้ไป
ได้ไปอยู่หน้าเตา
เรื่องของโชคชะตาด้วยนะ
แต่อยู่ที่โรงแรมนี้ไม่ได้แบบอยู่หน้าเตาจ๋าฮะเป็นไลน์บุฟเฟ่ผมก็เลยคิดก็ได้เรียนรู้ไลน์บุฟเฟ่ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า เออ
เห็นบอกว่าเกือบที่จะได้ไปเป็นเชฟอยู่ที่ต่างประเทศแต่เลือกที่จะไม่ไปเพราะอะไร
ทุกวันนี้ก็ยังอยากไปอยู่แต่ด้วยเพราะหนึ่งอายุเราเยอะแล้ว
อืม
แล้วด้วยสุขภาพเราด้วยหนึ่งผมก็เลยคิดว่าถ้าเราไปนอกอ่ะวันนั้นเป็นวันที่ผมตัดสินใจเหลืออีกอาทิตย์เดียว
อืม
เพื่อนผมคนเนี้ยที่ผมบอกเพื่อนผมเพื่อนหนุ่ยนะฮะโทรมาว่าเนี่ยกูเห็นว่ามึงอยากจะเปิดร้านอาหารเลยทำความฝันมาทำด้วยกันไหมนู่นนี่นั่นผมมั่นใจเพื่อนคนเนี้ยโอเคได้แล้วสักพักผมก็ตั้งใจผมคิดอ่ะยอมตัดแล้วกันเพราะว่าถ้าเราไปที่นู่นเรานับหนึ่งใหม่มันอีกตั้งหลายปี
ประเทศไหนล่ะฮะตอนนั้นที่ว่าจะไป
ตอนนั้นมีให้เลือกสิงคโปร์กับญี่ปุ่นครับ
โอ
ก็จะไปสัม้ภาษณ์ครับผมอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านั้นให้ไป test อาหารเรียบร้อยแล้วก็เลยตัดสินใจว่ายอมเอา
ยอมทิ้งไป
ใช่ครับยอมสิ่งที่ชอบแต่เราเลือกในสิ่งที่ชอบอีกตัวหนึ่งมันคือเหมือนกัน
อืม อืม
เราไม่ต้องไปนับหนึ่งใหม่
แต่
อืม
เอาตรงนี้เลยครับ
ถ้าหากว่าพี่เปิ้ลไปตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีกระเพรายิปซีวันนี้นะคะ
เนี่ยนะหลังรถ
ใช่
บอกก่อนเลยใช่ถ้าไปแล้วไม่ทำอันนี้แน่นอนเนี่ยดีที่มันมีอันนี้
กระบะเนี่ยนะ เออ
จะได้ไหมอ่ะ
พี่เปิ้ลเลยได้เป็นไง
ถามว่ารายได้พอได้ครับผม
แล้วเป็นรถกระบะขายอาหารแบบเนี้ยทำเลเรื่องของทำเล สำคัญไหม
โหสำคัญครับวันแรกผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนับหนึ่งใหม่กับเพื่อนเพื่อนบอกแต่บางแคมีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่งไปไหม ผมก็บอกเอาสิ
ถูกทางถูกทาง
ถูกทางเลยอย่างน้อยก็ต้องมีคนซื้อ
แล้วยังไง
ไปจอดฟุบผัดไฟกระโหมงเลยตีกระทะพัวพัวพัว
แบบนี้เลย
อ่า
คนเต็มเลยคนตรึมเลย
กะเรียกความสนใจ เดินประมาณ 300-400 คน
กะเรียกไงกะเรียกลูกค้าเอาเสียงเรียกไง
ใช่ครับผม
อ้าวคนในโรงงานมี300-400 คนน่ะ
เดินมาเป็นแถวเลย
แล้วผลเป็นไงผลไงพี่เปิ้ล
ซื้อคนเดียวครับผม
ทำไมอ่ะ
ทำไมพนักงานโรงงานไปไหนหมดอ่ะ
ก็ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเพราะอะไรเขาอาจจะประหยัดก็ได้ฮะใช่ประหยัดซื้อกับข้าว
น่าจะ ไม่ใช่สไตล์ป่ะ
น่าจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรากินได้ยังเรากิน
เขาอาจจะงงๆ
ครับ
เอาเลยพี่
ว่าเอ๊ะ
ได้ครับผม
ฮายชิม
อาหารอะไรมาผัดบนรถแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แปลกๆอะไรเงี้ยครับผม
ไม่รู้สาเหตุเลยอยากรู้เหมือนกันอ่ะเพราะอะไร
เออ
ก็ไม่ทราบ
ไม่รู้เหรอ
ให้เยอะมากเลย
เหมือนกันนะยังฮะเกรงใจว่าจะลงไปถามว่าเดินมาเยอะเกินก็เลยไม่กล้า
เยอะ 25 บาท เขาเดินไปเยอะเหลือเกินไม่กล้า
ใช่ครับ
นี่ตักข้าวลงไปนี่คือแบบให้เยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
ข้าวเยอะมากเลยนะ
ไม่กลับก็เยอะค่ะพี่
คือ
แล้วก็
อร่อยมากเว้ยนี่ขนาดเย็นแล้วนะตัง
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
พี่เปิ้ลผัดก๋วยเตี๋ยวคั่วอีกทีได้ไหมคะเนาะมา
ได้ครับผมเพราะคั่วไก่ต้องทานร้อน
เพราะว่า พี่เพื่อนอยากกินร้อนๆนะพี่เปิ้ล
ได้ครับ
มา
คล่องมากเลยนะ
ว้าวเปิ้ลสุดยอดเลย
ข้อมือต้องดีด้วยนะพี่เปิ้ลนะ
ดู
พี่เปิ้ลสรุปแล้วนะปัจจุบันนี้ถ้าขายจอดเฉยๆหรือว่าต้องขับรถไปเรื่อยๆ
ผมขับรถไม่เป็นครับให้เพื่อนขับให้ ขอโทษทีครับผม
จริงเหรอ
ขอเส้นด้วย
โอ้ย
ใช่ครับ
แล้วยังไงอ่ะ
นึกว่าขาซิ่ง
พูดแบบแมนๆนะพี่นะ
ถ้าเราจะไปกินเราไปหากินได้ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้มีอยู่ที่เดียวครับ BTS วุฒากาศครับตอนเย็นครับผม
เริ่มตอนเย็นเพื่อนมาส่งจะตั้งร้าน
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วเพื่อนก็มาเก็บเอาตอนขายเสร็จแล้ว
ใช่ครับผม
โอเค
กี่โมงเย็นกี่โมงถึงกี่โมงพี่
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครับ
คุณผู้ชมค่ะก่อนที่เราจะได้ชิมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จานนี้เราอยากจะบอกนะความรู้สึกนะผู้ชายคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนถือว่าเป็นตัวอย่างที่เป็นคนกล้า กล้าที่จะออกจาก safety zone ของตัวเองกล้าที่จะอดทนแล้วก็เริ่มตั้งแต่งานที่เขาไปสมัครคืองานที่แบบชั้นล่างสุดอะแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมาในที่สุดอะถ้าตัวเองมีเป้าหมายแล้วตามฝันตัวเองนะออกมาจาก
ไม่
safety zone นะผู้ชายคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่กล้ามากอุ้ยหอมเลยเอากลิ่
เอาใหม่ไม่ได้
หอมเนาะหอมเฮ้ย
นมา
ร้อนกลิ่นไม่ไหม้อยู่นะ
พี่เปิ้ลหอมมากเลยอ่ะ
อันไหนลูกมา
มาได้เสร็จก่อนพี่
ขออีกจานหนึ่งขออีกจานหนึ่งนางไม่สวยนางไม่สวย
คืออะไร พี่คืออะไร
ทำไมอ่ะ
ชวนนางคุยด้วยไง แล้วพวกเรานั่งรอพวกเรานั่งรอ มา
พวกหมูไก่กุ้งเนื้ออะไรเนี่ยเขาสะอาดมากสะอาดสะอ้านมากเลยดูดิ
คุณผู้ชมเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาสั่งสมประสบการณ์มาการตักกี่ช้อนการอะไรทุกอย่างบนรถได้ทำการปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลงกระทะให้ร้อนแล้วสุกกินได้เลยทุกอย่างถูกชั่งไว้แล้วถูกไหมพี่เปิ้ล
ใช่ครับผมเส้นอะไรเงี้ยเราก็จะชั่ง
อ๋อต้องชั่งเลย
คือก็ได้มาจากที่เราไปเรียนรู้มาประสบการณ์เนี้ยชั่งมาอย่างเงี้ย
หอมมากเลยเจ๊
มันก็จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบด้วยหรือว่าค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างด้วยครับ
อุ๊ยอร่อย
ว่าซองหนึ่งโลหนึ่งเราจะได้กี่ห่อกี่ถุงอะไรเงี้ยครับพี่ครับ
มันต้องกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะทำเหมือนสมัยที่ข้าวผัดอาหารตามสั่งที่อยู่หน้าซอยบ้าน อันนั้นเนี่ยทำตาม
ความรู้สึก
ไม่ได้คิดถึงให้กำไรตัวเอง
อันนี้มันต้องชั่งตวงเลยนะเนี่ย
มันต้องชั่งมันต้องตวง แล้วมันต้องคิดถึงค่าแรงตัวเองด้วย แต่ณขณะนี้พี่เปิ้ลทำมาถูกหมดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เปิ้ลก็ยังไม่ทำคือ ไม่ได้คิดเป็นค่าแรงตัวเองมากนัก เอาแค่พออยู่ได้ เพื่อที่ให้คนอื่นในปัจจุบันนี้อยู่ได้
นี่ไง
งั้นโควิดเนี้ยพี่เปิ้ลกินขายทุกวันไหม
ก็ถ้าตรงนี้ก็ทุกวันครับผมเพราะช่วงโควิดอะหยุดไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งหยุดไปก็หนึ่งเราก็ดูสถานการณ์ก่อนว่ายังไงตลงตลาด
ตั้งหลัก
นี่นะใช่
ตั้งหลัก
สุดท้ายลูกค้าก็โทรมาอะไรเงี้ย
ก็เลยเปิดให้ซะเลย
ใช่ครับผมอะไรเงี้ยครับผม
แวะไปได้คุณผู้ชมขาที่
วุฒากาศ
วุฒากาศ
BTS วุฒากาศครับผม
BTS
ช่วงยูเทิร์น
รู้ไหมข้างบ้านหนูเลยน่ะ
พี่เปิ้ลไปอยู่ตั้งแต่
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครับ
ถึง3 ทุ่มนะคุณผู้ชมลองฮัลโหลฮัลเลหรือขับรถผ่านไป
คุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ อร่อยมาก
ฝากอะไรอีกฮะ
คืออนาคตก็จะทำกะเพรายิปซีสาขา2ฮะโดยที่เพื่อนผมเป็นคนผัดเองครับผม
คนที่ขับรถป่ะ
ใช่ครับเพื่อนขับรถ
หนุ่ยเนี่ยนะหนุ่ยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
หนุ่ยใช่ไหม
ใช่ฮะ
เอาเดี๋ยวสิแล้วเกิดทำสาขา2แล้วสาขาแรกใครขับรถพี่อ่ะ
หาใหม่ครับผม รับสมัครอยู่ครับคนขับรถ
ไม่หนุ่ยนั่นแหละขับหนุ่ยเอาไปส่งให้แล้วหนุ่ยก็กลับไปขายของหนุ่ย
หนุ่ยเหนื่อยกว่าเดิม
แล้วหนุ่ยก็ต้องขับรถหนุ่ยกลับก่อนยังไม่จบหนุ่ยต้องขับคนรถของเปิ้ลกลับด้วย
พี่เปิ้ลทำไมพี่เปิ้ลไม่คิดจะขับรถเองนะคะ
ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะ
ไม่เป็นไรพี่หนุ่ย
ไม่ใช่เรื่องแปลกขับรถไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
นี่เหมือนกัน ต้องขับรถ
ผมชอบให้คนอื่นขับให้นั่งมากกว่า
เย้แฟนคลับแฟนคลับ เอ้าสุดยอดเลยวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะกะเพรายิปซีค่ะ ติดตามได้นะทั้งสาขา1และสาขา2เมื่อกี้ฝากไว้แล้ว
ช่วงหน้ามีอะไรคะคุณ
ฉันต้องถาม
แขกรับเชิญ
แหมโยนโยนอย่างนี้เก่งนะโยน
ให้นะอ้วนนะอ้วนฉลาดนะเดี๋ยวนี้
เอาตัวรอด
แหมฉันต้องถาม
เขามองไม่เห็นค่ะคุณแม่มอง
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรื่องทำมาหากินนี่แหละรอคุณอยู่แล้วสักครู่เดียวค่ะ
ไลฟ์ตัวเนี้ย
ขอต้อนรับสาวสวยเซ็กซี่ของเรานะคะบอวี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ตอนนี้มาเป็นกูรูเรื่องบ้านซะแล้ว
ใช่ ตอนนี้พอดีมาทำบ้านแล้วก็เลยทำเพจเกี่ยวกับแต่งบ้านด้วยบ้านโบวี่คือหนูทำเอง
บ้านหลังนี้อลังการมากควักหลายล้านเลยใช่ไหมลูก
ก็เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีคนมาวางเงินจองซื้อไปแล้วค่ะ ตอนแรกจะทำเพื่ออยู่แต่สร้างเสร็จแม่ไม่อยาก คือแม่เขาติดที่เดิมแล้วอะค่ะเขาอยากให้เราขายหลังนี้แล้วก็เอาเงินอะไปสร้างตรงใกล้ๆกับบ้านเดิมเพราะเขาติดญาติติดอะไรแถวนั้นแล้วอะ
จังเลยลูกขายเท่าไหร่อะลูก
ขายไป40 กว่าล้านค่ะ
โอเค
ทำไมไม่บอกพี่
จะซื้อเหรอคะ
พี่จะเป็นนายหน้า
เกลียดอะ
ไม่มีปัญญา
สวยมากลูกน่าอยู่เสียดายอ่ะหนูไม่เสียดายเหรอ
หนูเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้หนูทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแต่งบ้านอยู่แล้ว หนูก็จะได้ไปสร้างบ้านหลังใหม่แล้วมีคอนเทนต์ใหม่
เอาเลย bobby เดี๋ยวแม่จ้างหนู
น้องเนี่ยมีพรสวรรค์เรื่องดูแลบ้านก็เลิศเก่งสวยแล้วดูแลตัวเองก็
การดูแลตัวเองต้องใช้พรสวรรค์ไหมคะ
ดูแลตัวเองต้องใช้ความพยายามอย่างสูง <laughs> จริงๆนะคือการดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เหนื่อยเนาะทุกวันเนี้ยไปดูบ้านไปดูช่างอย่างเงี้ยมันเจอฝุ่นตลอดเวลาเลยนะไซต์ก่อสร้างอ่ะไปถึงก็ต้องใส่แมสตลอดเวลา ทุกวันนี้ฝุ่น PM ก็ใส่แมสโควิดก็ใส่แมสบางทีก็แพ้แมสไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนจะเจอแบบแดดทำงานถ่ายละครแบบ outdoor หนักมากเลยค่ะ จริง ๆ แล้วว่าการดูแลที่ทำได้ง่าย ๆ เลยนะทำได้ทุกวันสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็คือการทาเซรั่มบำรุงผิว เมื่อหลายปีก่อนนะโบเคยไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็เคยได้ยินสารสกัดตัวหนึ่งที่เขาใช้ในการดูแลผิวแล้วมันดังมาก ก็คือ HA ไฮยาลูรอนที่เคยได้ยินไหมมันดังมากที่เมืองนอกแต่ว่าราคาสูงมาก แต่ล่าสุดเนี่ยมาแล้วที่เมืองไทย มีคนนำสารสกัดตัวนี้มาพัฒนาแล้ว จึงเปิดตัวเป็น ID Skin Serum ก็คืออยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ไหนก็สวยครบได้ เพราะว่าเราก็ทาได้เองเลยนะคะ เช้าเย็นทุกวันเลยค่ะ ส่วนประกอบของ ID Skin Serum เยอะมากค่ะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยตัว HA Hyaluronic Acid ซึ่งเขาเนี่ยช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะนี่ค่ะ ขวดเป็นแบบนี้นะคะ ขวดเล็กๆ เพราะว่าใช้ได้ประมาณ 7 วัน พอเวลาเราเปิดใช้ปุ๊บมันจะได้สดใหม่ พอเราใช้ขวดนี้หมดเราก็เปลี่ยนขวดใหม่ มันจะได้สดใหม่ตลอดเวลาช่วยรักษาตัวส่วนประกอบนะคะเนี่ยหนู test ให้ดูเลยว่าเขาอะซึมลงสู่ผิวไวมาก ตัวนี้นะคะเป็นโซเดียม hyaluron acid จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ นี่ดูสิ
อุ้ยแห้งเข้าไปง่ายเลยเนาะ
ใช่แล้วเนี่ย
ซึมเร็ว
ทาปุ๊บรู้สึกเลยว่าผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นเลยเห็นไหม
อุ้ยมือหนูกับมือน้องคนละเรื่องเลย
<laughs> นอกจากตัว HA แล้วนะคะ เขายังมีนาโนวิตามินซีนวัตกรรม N แคปซูลนะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีวิตามินซีแคปซูลนาโนจากฝรั่งเศส ช่วยในการรักษาประสิทธิภาพวิตามินซีเนี่ยให้คงประสิทธิภาพได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยเรื่องให้ผิวแลดูกระจ่างสว่างนะคะ แล้วก็ลดความหมองคล้ำตัวนี้แหละที่จะช่วยทำให้ผิว bright แล้วก็ดูมีออร่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ยังไม่พอเขายังมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ช่วยให้ผิวอะอุ้มน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ยังมีวิตามิน B3 นะคะ ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวดูกระชับชุ่มชื้นเรียบเนียนนะคะ ยังไม่หมดนะคะพี่
ว้าว
มีรังนกด้วยเป็นสารสกัดจากรังนกใช่และอันนี้นี่พิเศษมากเลย มีสารสกัดจาก marine sponge ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำนะคะ ทุกๆวันเช้าเย็นเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำความหมองคล้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงแก้มนะคะ หรือว่าทั่วทั้งใบหน้าเลย ให้แลดูกระจ่างใสแล้วก็เนียนเรียบยิ่งขึ้นค่ะ
ใช้อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยมาให้หายคิดถึงแล้วต้องโปรเด็ดๆเลยนะ
มีโปรเด็ดมากเตรียมตัวเลยนะคะ เตรียมตัวหยิบโทรศัพท์มาเลยนะคะ เอาฟังโปรก่อนชุด 1 เดือนมีเซรั่ม 3 ขวดโฟมล้างหน้า 2 หลอด ปกติ 1,990 บาท พิเศษ 1,490 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับเปิดตัวในรายการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พิเศษไปกว่านั้น เป็นชุดดูแลผิว 2 เดือนนะคะ มีเซรั่ม 8 ขวด โฟมล้างหน้า 2 หลอด พิเศษเอาไปเลย 1,990 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ ถ้ามือไวโทรมาได้ 50 สายแรกนะคะ รับฟรีไปอีกชุดดูแลผิว 1 เดือนอีก 1 ชุดนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยใช้ได้ 3 เดือนราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้น คุ้มมาก ๆ เฉลี่ยวันละ 30 บาทเองนะคะ โทรเลยที่ 02-113-1114 หรือว่า Line @idskin นะคะ จะส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ 02-113-1114 รีบ ๆ เลยนะ 50 สายแรก
คุณแม่น้องมาแบบโปรเด็ด เด็ดอยู่บ้านน้องอีก
จริงถูกมากเลยตกวันละ 30 บาทเองอะ
คุ้มมากเลยนะคะ
โปรโมชั่นนะคะ ปกติชุด 1 เดือนแบบนี้นะคะ มีเซรั่ม 3 ขวดโฟมล้างหน้า 2 หลอด ปกติ 1,990 บาท พิเศษ 1,490 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับเปิดตัวในรายการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พิเศษไปกว่านั้น เป็นชุดดูแลผิว 2 เดือนนะคะ มีเซรั่ม 8 ขวด โฟมล้างหน้า 2 หลอด พิเศษเอาไปเลย 1,990 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ ถ้ามือไวโทรมาได้ 50 สายแรกนะคะ รับฟรีไปอีกชุดดูแลผิว 1 เดือนอีก 1 ชุดนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยใช้ได้ 3 เดือนราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้น คุ้มมาก ๆ เฉลี่ยวันละ 30 บาทเองนะคะ โทรเลยที่ 02-113-1114 หรือว่า Line @idskin นะคะ จะส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
เย้
1,990 บาท
ใช่ จุกๆไปเลยใช้ได้ 3 เดือน
เรียกว่ากินเรียบทุกโปรเลย
ใช่
เพราะว่าโปรนี้เด็ดจริง ๆ คุณผู้ชมสามารถดูแลตัวเองได้ถึง
3 เดือนค่ะใช่
คุ้มมากๆเลย
คุ้มมากๆเพราะว่าสารประกอบเขาดีมากอย่างที่บอกนำเข้ามาแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
ค่ะ50 สายนี่หมดเร็วนะต้องรีบโทรนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
แล้วค่ะ ตามหมายเลขนะคะ หรือว่าสแกน QR code
ได้เลย
หน้าจอได้นะง่าย ๆ เลย
ค่ะ
ย้ำโปรอีกสักทีได้ไหม
ได้สิคะ
เด็ดมาก
ได้สิคะสำหรับคนที่ไม่ทันนะเอาฟังดีๆนะ ชุด 1 เดือนมีเซรั่ม 3 ขวด โฟมล้างหน้า 2 หลอด ปกติ 1,990 บาท พิเศษ 1,490 บาทค่ะ แต่ว่าสำหรับเปิดตัวในรายการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ พิเศษไปกว่านั้น เป็นชุดดูแลผิว 2 เดือนนะคะ มีเซรั่ม 8 ขวด โฟมล้างหน้า 2 หลอด พิเศษเอาไปเลย 1,990 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ ถ้ามือไวโทรมาได้ 50 สายแรกนะคะ รับฟรีไปอีกชุดดูแลผิว 1 เดือนอีก 1 ชุดนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยใช้ได้ 3 เดือนราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้น คุ้มมาก ๆ เฉลี่ยวันละ 30 บาทเองนะคะ โทรเลยที่ 02-113-1114 หรือว่า Line @idskin นะคะ จัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล
คุณผู้ชมโทรเลยตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ จัดเลยค่ะ
เปรี้ยวปากเลยเห็น
ใช่ ถ้าอยากผิวสวยก็ต้อง
ID Skin
แต่ถ้าอยากบ้านสวยต้อง
บอย เดี๋ยวใช้บริการน้อง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณโบวี่มาก ๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ เรามีคำแคม
คำคม
เชิญค่ะ
แม่เริ่มก่อนนะ
ปัญหาก็เหมือนชุดชั้นใน มีทั้งเล็กและใหญ่ สุดท้ายมีไว้แก้
เกือบจะดีแล้วอ่ะ มันเหมือนจะดีมากเลย เหมือนจะให้กำลังใจ
คือสุดท้ายอ่ะก็ไม่ได้ใส่ไง
เพราะว่าต้องอาบน้ำไงต้องแก้อาบน้ำ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ บ่ายโมงตรงทางช่องONE31ค่ะ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ